เด็กเด็กมันก็อย่างเงี้ยนะ เขาคิดว่าเขาเป็นเด็กเอ๋อไง ผิดตรงที่เราไม่ห้ามปรามเพราะว่าเราเป็นผู้ใหญ่มากกว่าเขานะ
น่ารักสำหรับผมครับ
ใช่ แม่ก็ไม่คิดว่าลูกแม่จะไปเร็วขนาดนี้เนาะ น้องทุกอย่างน้องไม่ผิดหรอกเพราะกล้องวงจรปิดมันก็จับอยู่แล้วว่าใครผิดใครถูกนะ แต่ว่าเราผิดตรงที่เราไม่ห้ามเด็กไง เด็กมากับเราผิดตรงที่เราไม่ห้ามเด็กว่าเฮ้ยกินพอประมาณกินพอตัวนะ แม่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรอะเนาะมันไม่มีใครอยากจะให้มันเกิดอะนะ ในเมื่อมันเกิดไปแล้วเราก็ต้องยอมรับให้ได้ แต่ว่ามันไปเร็วเกินไปอ่ะแม่ไม่ทันเตรียมใจที่จะรับฟังตรงนี้อ่ะ ยายเขานี่ร้องไห้จะเป็นจะตายเลยยายมีหลานคนเดียว แค่นี้ได้ไหมคะแม่ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ